ปลูกมะเขืออย่างไรนะครับ ปลูกไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับทำวิธีการนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ปุ๋ยเราใส่ตรงนี้นะครับ รากมันก็จะไหลลงไปข้างล่าง ไหลลงไปข้างล่าง พอรากเดินมะเขือมันก็ยิ่งโตยิ่งโตขึ้น นี่แหละปลูกมะเขืออย่างไรให้โตเร็วที่สุดเลยไปไปดูวิธีการทำกันไม่ยากครับไปลุย มามาดูวิธีการทำกันนี่นะครับอันดับแรกนะครับ เตรียมตะกร้ามาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็นำ นี่เป็นใบตองนะครับ ใบตองแห้งนะครับ ไม่ต้องเห่านะ <laughs> ใบตองแห้งนะครับ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไป ทำการผสมดินนะครับ โดยใช้อัตราส่วนดิน ขี้วัว หนึ่งส่วน แกลบ หนึ่งส่วน แบบนี้นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะใครอยากหมักดิน ใครใครอยากผสมดินปลูกง่ายๆแบบผมก็ทำตามผมก็ได้นะ ผมจะวางไว้ปุ๋ย แกลบดินนะครับแบบนี้เลย แล้วเวลาปลูกมันปลูกง่ายเนาะ เท่านี้นะครับ ต่อไปก็ทำการบรรเลงเลย ยกใส่ยกใส่เลย อืมไม่ได้ยากเลยง่ายๆแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเตรียมภาชนะมานะครับ เป็นอะไรก็ได้นะ แต่ผมจะใช้เป็นขวดพลาสติกนะนะครับทำการเจาะรูแบบนี้นะครับ เจาะรูเจาะรู เจาะรู เจาะรู เจาะรูให้พุ่นหนึ่งนะ อืม ต่อไปนะครับเราทำการนำมายัดใส่ในกระถางของเรา โดยให้ขอบขวดแก้วเสมอกับขอบกระถางนะครับ แบบนี้นะ ต่อไปก็เติมดินต่อ เติมไป ต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้ไม่ต้องกดนะครับ ดิน ดินห้ามห้ามกดเลย แบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราก็เอากล้าพันธุ์มะเขือของเรามา แบบนี้นะ ว้าว ดูรากสิ โอ้โห แม่สาวน้อย ใส่นี่เลยบ่ <laughs> การแหวก แหวกไว้ใกล้ขวดนี่แหละ อืมแล้วก็ใส่เข้าไป นี่แบบนี้เลยนะครับ เติมนี้เข้าไปอีก นี่แบบนี้เลย เนี่ยเสร็จแล้ว ง่ายไหมไม่ยากเลยเนาะต่อไปก็ทำการรดน้ำนะครับ ไปให้ชุ่มเลย น้ำไปเรื่อย อืมรดไป ให้มันชุ่มไปเลย เนี่ยวิธีการนี้นะครับปลูก โดยไม่ต้องเน้นปุ๋ยเลย เพราะว่าเรามีเศษอาหาร เรามี ปุ๋ยต่างๆที่เราจะต้องการนำมาใส่ในกระถางเราไม่ต้องโรย ผิวข้างบนนะเพราะว่ารากมันจะลงไปข้างล่างนะครับ เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ มาเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อย่างสมมุติเช่นเรามีเปลือกไข่ใช่ไหม เราอาจจะโรยข้างบนก็ได้ นิดหน่อย โรยข้างบน เพื่อเวลาเรารดน้ำมันจะได้ซึมซาบเข้าไป แต่เรามีหลุมใช่ไหมเราใส่หลุมเลย นี่ใส่หลุมไปเลยนะครับ ต่อไปจะเป็น ตัวนี้เป็น น้ำหมักจากขี้วัวนะครับ เนี่ย ใส่ไปเลย แล้วปุ๋ยมันก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะเพื่อนเห็นไหม ปุ๋ยมันก็จะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ พอปุ๋ยลงไปอยู่ข้างล่างเสร็จปุ๊บรากมันจะวิ่งไปข้างล่าง ยิ่งรากเจริญเติบโตได้เร็วเท่าไหร่นะครับก็แสดงว่า ต้นของเราเน่ะมันจะยิ่งโตขึ้นแบบทวีคูณอยู่นั่นเพื่อนนะเนี่ยวิธีการนี้นะครับกระถางแบบนี้นะอยากให้ทำมากเลยแนะนำเลยนะครับ นะเดี๋ยวโรย หานี่โรยก่อน นี่ เนี่ยอืมเป็นไงนะครับวิธีการ ไม่อยู่บ้านไม่มีเวลาใส่ปุ๋ยทำรูปแบบนี้เลยนะครับ มันจะช่วยประหยัดเวลาในการใส่ปุ๋ยของเราได้เยอะมากนะครับแล้วก็ช่วยประหยัดในการรดน้ำนะครับบางทีหน้าดินมันแข็งเรารดน้ำไปลงไม่ถึงรากแน่นอนถ้าทำวิธีนี้นะครับรดตรงหลุมทีเดียวเลย แล้วก็รดปกติรดตรงหลุมด้วยนะครับข้างล่างก็ได้นับรับรับน้ำ นี่แหละวิธีการที่ทำให้ต้นมะเขือโตเร็วมากๆนะครับไปลองทำดูนะอ๋อวันนี้ผมก็มีมีหีผมมีผมมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการปลูกมะเขือในกระถางอย่างไรนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ย ให้เสียเวลาเนาะทำวิธีการนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม กำลังปลูกอยู่นะครับผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากนะครับที่จะรอนำเสนอเพื่อนๆให้ดูกันนะครับ มากดไลค์กดติดตามกันไว้นะนะครับ มาเราดูกันว่าผมจะนำเสนอวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหนให้เพื่อนๆดูกันนะครับ วันนี้ก็คงจะพอควรกับเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ